สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมี เมนูแฮมเบอร์เกอร์นะครับ จริงๆจะเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่แฮมเราต้องเรียกมันว่าเบอร์เกอร์ เป็นเบอร์เกอร์เห็ดสุขภาพนะครับ เป็นเห็ดออรินจินะครับ แล้วก็เห็ดหอมรวมกัน เมนูนี้เหมาะมากๆกับคนที่อยากจะทาน มังสวิรัตินะครับ อาจจะไม่ได้เจเคร่งนะ เมนูนี้ก็ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ให้โปรตีนครบด้วยไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับ ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยจ้ะ โอเคครับ อย่างแรกผมมีขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ หรือว่า burger bun คุณผู้ชมบางทีเขาอาจจะมาเป็นแบบผนึกติดกันมาเราก็ต้องผ่าครึ่งเอาออกเองอย่างนี้นะฮะ หรือเขาอาจจะแยกมาอยู่แล้วก็ได้แล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ นี่ประมาณนี้คุณผู้ชม ผมมีเห็ดหอม เห็ดออรินจิ ผมมีชีสเป็นแซนด์วิชชีสนะครับ เนยนี่ผมเป็นเนยจืดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามาทาตัวขนมปังนะครับ ขนมปังเบอร์เกอร์ให้มันหอมได้สีได้กลิ่นกันนะฮะ ผมมีไทม์นิดนึงให้มันได้กลิ่นสมุนไพรหน่อย เออ ให้มันเบอร์เกอร์เราดูหรูไม่ใช่ junk food นะ และที่สำคัญอันนี้จะดู high class นิดนึงผมใช้ซาลซ่าแทนพวกหอมพวกมะเขือเทศนะครับ เรามาเป็นซาลซ่าเลยคุณผู้ชม ทำง่ายๆที่บ้านมาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมเห็ดกันก่อนนะครับ เห็ดอรินจินี่เดี๋ยวเราจะเอ่อเอาไป grill เราจะ slice ให้มันวางบนเบอร์เกอร์เราได้สวยๆ ดังนั้นผม จะกะขนาดมันก่อนคุณผู้ชม มานี้ อ่าอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เราไม่ได้ทิ้งนะ อย่าตกใจคุณผู้ชม โอเค ให้มันเป็นชิ้นแบนๆ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะพูดอีกคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ดูเทปเก่าๆที่ผมพูดไว้ คือเวลาหั่นเห็ดพวกนี้นะครับ พยายามลับมีดให้คมไว้นิดนึงนะฮะ แล้วเวลาหั่นเราพยายามเถือ อย่าไปกดนะครับ ถ้ากดหักเห็ดมันจะแตกได้เสียรูปร่างที่สวยงามของเขานะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ อันนี้ฮะ เถือ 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 ไม่เชิงเลื่อยนะ ถ้าเลื่อยมันต้องแบบอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เราแค่เถือ แล้วก็อาจจะออกแรงกดนิดหน่อย ถ้าไปกดมากเดี๋ยวแตกอย่างที่บอก โอเคพักไว้ อันนี้ผมเก็บไว้ก่อน นะครับ เห็ดหอม คุณผู้ชมก็ดึงก้านเขาออก นะครับ ก้าน คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำอาหารบ่อยๆเนี่ยแล้วคิดว่ามีโอกาสใช้ก้านของเขาเนี่ยเก็บไว้ก่อนได้เวลาทำซอสนะ โยนตุ่มลงไปก็เคี่ยวกับซอสไปมันจะหอมหวานกลมกล่อม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ก็ ก็มีอีกวิธีหนึ่งคุณผู้ชม เอาไป อบแห้งนะ แล้วเอามาคั่ว อร่อยอย่างนี้เลย อ่ะ เห็ดหอม เห็ดเนี่ยเราจะไม่ล้างนะ เราจะเช็ดเช็ดเอาคุณผู้ชม เห็ดหอมผมก็จะ สไลซ์อย่างนี้ ไม่ต้องบางมากคุณผู้ชม เพราะเดี๋ยวเราไปผัดเขาจะคายน้ำออกแล้วมันจะแล้วมันจะหดลงอยู่แล้วด้วยนะ ถ้าบางเกินไปเดี๋ยวมันจะเล็กแล้วมันจะไหม้ง่ายนะครับ พอประมาณโอเค ประมาณนี้ โอเคทีนี้ ผม ก็จะเอาเจ้าเห็ดทั้งหมดลงใน ถาดพวกนี้นะครับที่ผมจะทำคืออะไร ผมจะปรุงเขาด้วยเกลือ นะครับปรุงด้วยเกลือคลุกคลุกคลุกไปคุณผู้ชมพริกไทยครับ พริกไทยดำนะ โอเค เกลือพริกไทยดำและ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับอันนี้ผมไม่ได้โชว์ไว้ในสูตรแต่ว่ามันเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเหมือนเกลือพริกไทยเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยโชว์ในสูตรเท่าไหร่นะครับโอเค คลุกคลุกคลุกไปคุณผู้ชมให้มัน ให้ <coughs> มันเคลือบให้น้ำมันเคลือบไป ทีนี้กระทะย่างเนี่ยผมเตรียมวอร์มไว้แล้วคุณผู้ชมโอเคครับกระทะพร้อมเห็ดพร้อมลงเลยคุณผู้ชม ให้มัน ได้ลายได้กลิ่นนะครับเห็ดเนี่ยมันมีน้ำอยู่ข้างในดังนั้นเวลาเราเอาไปย่างเนี่ยเขาจะคายน้ำออกมาไอ้ความหอมความหวานมันอยู่ตรงนั้นแหละคุณผู้ชมนี่เห็ดหอมผมลงไปเลย เพราะมันเล็กมันไม่ต้องโดนกริล เส้นๆโดยตรงก็ได้ โอเคครับประมาณนี้ทีนี้เราก็รอโอเค ระหว่างรอคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมขนมปังกันนะครับผมจะเอาขนมปังของผม ทาเนยนิดนึงแล้วเข้าไปอบให้มันเหลืองทองหอมอร่ามได้รสชาติได้กลิ่น นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม อ่ะ ขนมปังเราจะมีถาดอบของเรานะครับก็แยกวางแยกไว้แล้วเราก็เอาเนย วางลงมาเลยคุณผู้ชม ก็ไม่ต้องเยอะมากนะถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะแฉะนี่ประมาณ ประมาณนี้ นี่ จริงผมหั่นเป็น แผ่นไว้แต่เผอิญว่าเราไม่ได้แช่เย็นนะฮะเนยมันก็เลยค่อนข้างคลายตัวนิดนึงก็ผมใช้มือเลยคุณผู้ชมอยู่ในครัวนะอยู่ในบ้านเราอย่าไปกลัวใช้มือไปเลย โอเคทาบางๆครับอย่าหนามากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ยังไงอ่ะ มันจะแฉะเออแทนที่มันจะแบบกรอบใช่ไหมเพราะมันต้องใช้เวลามากด้วยถ้าเกิดว่าเราทาเยอะเกินไป นี่อย่างนี้เลย โอเค ทีนี้ ผมเปิดเตาอบไปแล้วเตาอบนี้ผมใช้ค่อนข้างร้อนเลยนะฮะผมใช้ประมาณร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยองศาแต่เราก็จะอบพอให้มัน ให้มันเหลืองๆกรอบๆเข้าเตาอบเลย โอเคทีนี้เราก็รอดูเห็ดไปให้มันขึ้นเป็นเป็นลายๆนะครับเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกันคุณผู้ชม เอาละครับตอนนี้ขนมปังเราพร้อมแล้วนะฮะลองมาเช็คกันดูดีกว่าคุณผู้ชม โอเคดูนี้เหลืองหอมกำลังดีนะครับกรุบหน่อยๆเนยละลายเรียบร้อยทีนี้เอาขนมปังออกมาบนเขียงเลยคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้ยร้อน ระวังด้วยนะมันร้อนจัดคุณผู้ชมโดยเฉพาะถาดเนี่ยแยกออกไว้ก่อน โอเคครับ ผมก็ จะประกอบมัน เริ่มด้วย ซาลซ่าคุณผู้ชม อย่าลืมนะครับเราเอาแต่เนื้อเนื้อไม่ต้องเอาน้ำมันเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะแฉะ โอเค โอเคครับประมาณนี้ทีนี้ต่อด้วย บรรดาเห็ดทั้งหลาย ที่เรา เตรียมมาไว้พร้อมแล้ว นี่ฮะผมเอาเห็ดเยอะๆเลยมันเป็นเบอร์เกอร์เห็ด เห็ดหงเห็ดหอมอะไร ลงมาให้หมด เมนูสุขภาพ ถ้าอยากจะงดทานเนื้อสัตว์เมนูนี้จัดไปคุณผู้ชมหลังจากนั้น ผมก็เอาชีส อ๋อก่อนจะเป็นชีสผมลืมไปเรามีไทม์อยู่ คุณผู้ชมดึงมาสักกิ่งให้มันได้กลิ่น รูดมันเลยคุณผู้ชม เด็ดๆหอมฟุ้ง โอเคครับ ทีนี้ก็เอาชีสโปะลงไปแต่ว่าอ่ายังไม่จบแค่นี้เราอยากให้ชีสละลายหน่อยถ้าไม่เอาเข้าเตาอบเราก็จะมีตัวช่วยโอเคครับผมได้ตัวช่วยของผมแล้วเดี๋ยวเราจะเผาให้ชีสมัน ละลายนิดนึงคุณผู้ชม อ่าให้มันเนี่ยดูปุดปุดสีสีโอ้สวยงาม อย่างนี้เลย หอมหอมนะฮะ โอเคพอละมากกว่านี้จะไม่เกินอ่ะแล้วเราก็ ประกบลงไปเลยเบอร์เกอร์เห็ดของเราทีนี้เราจะเสิร์ฟพร้อมกับเฟรนช์ฟรายที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะ หอมหอมร้อนๆคุณผู้ชม อ่า เกลือเพิ่มนิดนึงในเฟรนช์ฟราย นะครับแล้วก็ผมต้องการให้มันมีสีเอะอะอะไรผมก็ จะเพิ่มสีแดงแล้วก็กลิ่นหอมของปาปริก้าเพราะมันหอมจริงๆคุณผู้ชม ให้มันดู แบบไม่ใช่เบอร์เกอร์ junk food ทั่วไป นะครับ แสดงความใส่ใจของเราลงไปนิดนึง ให้มันแต่งให้มันแตกต่างนะครับแล้วก็ เพิ่มอีกกิ่งหนึ่ง ให้มันหอม โอเคมีใบไทม์เพิ่มอีกนิดนึงโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับเบอร์เกอร์เห็ด สไตล์เบอร์เกอร์ครับใส่ฟอร์มกับเฟรนช์ฟราย